สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ มาฟังเสียงคำรามของฟอร์ด สองเพลาพี่น้อง 6640ป๋าสมจัดให้ครับ นี่เอามาลงนาหน่อยฝนตกหนัก เลยมาปรับที่หน่อย โอ้ดูเสียงเพราะมากครับสี่สูบพี่น้อง จริงก็เคยรีวิวนะคันนี้ เสียงมันเพราะจริงๆ แกะป้ายแดงมา32ปี32ปีพี่น้องทำเครื่องไปทีเดียวเอง ดันหน่อยดันหน่อย อุ้ย ดูสายปาดพี่น้อง 1,700เห็นบอกว่าแกจะปล่อย500,000นี่ พอถามจริงๆบอกไปถามเมียดูก่อนว่าซานเพิ่นว่านะ90พลังมาครับไม่มีเทอร์โบ ฟังแต่เสียงก็สะใจแล้วน้อง เอ๊ะ32ปี หรือว่า32ฝน โอ้ปลาโสมก็จะ70ละมั้ง รวมกันก็100 กว่าปีครับ พี่น้องเห็นต้นเนี่ยต้นอะไรเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย ซื้อสัก500ดิเอา กดมาป่าฟอร์ดนี่เสียงคำรามดีมากกระหึ่มเลยครับ เครื่องยนต์4สูบ ตอนนี้แกะป้ายแดงมาจาก101ตอนแรกผมพูดว่าชัยภูมิไม่ใช่นะพี่น้อง <laughs> ถามกันแล้วเอา32ปีพี่น้อง ยังเฟี้ยวอยู่ เครื่องยนต์นะเปิดน็อตไปครั้งเดียวครับนะ โอ้ขับอย่างนี้เนี่ยแกขับมือเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยขับสองมือนะพี่น้องขับมือเดียวแขนด้วนนี่เนาะ เอา จัดมาเลยป๋า ถังเชื้อเพลิงอยู่ข้างหน้าครับเป็นพลาสติก ถังเชื้อเพลิงพลาสติกก็ หัวฉีดไม่ค่อยมีปัญหา เมื่อ32ปีที่แล้วนี่ซื้อมาประมาณทั้งดอกทั้งอะไรตกไป น่าจะประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านเนี่ยครับนะ ป๋าโสมจัดให้ครับนะ ปีนี้ทำนาประมาณ200กว่าไร่พี่น้อง เอา จัดมา เดินนิ่มๆเลยครับนะ โอ้ ดินมันร่วมครับขนาดผมเดินยังยุบเลย ตามมาเลย โอ้ ไม่ ผมชอบเสียงท่อครับนะ สะใจมาก ล้อหน้าก็จะ8น็อตครับนะ โอ้นี่ถ้ายัดโบเข้าไปนี่100กว่าแรงแล้วนะ กดมาเลยครับ นิ่มๆครับ ปรับที่นาให้เสมอ เดี๋ยวจะหว่านข้าวครับ โอ้โห ดูแกลูบปั๊บเสียงท่อสะใจครับ ฟอร์ดปัจจุบันก็เป็นนิวฮอลแลนด์แล้วพี่น้อง นะ ฟอร์ดน่าจะ มันมีฟอร์ดอังกฤษเนาะ อังกฤษอเมริกา บราซิล แต่ยอมว่าเครื่องยัง ไม่จะให้ไม่ฟิตก็ไม่ได้เนาะ32 ปีนี่ ฟิตไปครั้งเดียว ซื้อรถมา1.3 ล้านนี่ น่าจะทำเงินไปน่าจะเป็น10 ล้านแล้วน้อง เป็น10 ล้านแล้ว ถ้าปล่อยนี่สีเดิมๆครับ ถ้า500,000นี่ก็ลองดูครับ เดี๋ยวต้องไปถามเมียดูก่อน อันนี้ปรับที่นาเองครับนะ ไม่ได้รับจ้าง ถ้ารับจ้างก็น่าชั่วโมงละ500-600ครับ โอ้โห แกเดินนิ่มๆครับนะ มีติ๊กเกอร์ชาติเจริญทรัพย์ด้วยครับ นี่สองเพลาจากโรงงานเลยนะ6640นี่ถือว่าเป็นรถที่อึดครับนะ ใช้ดี เพราะว่าพี่ชายก็ใช้อยู่ครับนะแต่ว่าปล่อยไปแล้ว 500,000ถามว่าแพงไหมจริงๆถ้าปล่อยก็ไม่แพงพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเพิ่งทำเครื่องไปครั้งเดียวอ๋อ รถก็ปีหนึ่งใช้อยู่ 2-3 เดือนครับนะ แกก็ไม่ได้รับจ้างอะไรครับนะ ใช้แต่ของเจ้าของ ก็เลยอยู่นานพี่น้องโอ้ใส่หลังคามาใหม่ด้วย คนขับนี่ประมาณ70นะ มีเงินเดือนกินแล้วครับป๋าสม คนบ้านกรวด ญาติกันนะพี่น้องอ่ะ แกเช่าที่นาแล้วก็ทำนาครับตัวนี้เช่านะ เช่าที่นาทำครับ นี่ระดับบรมอาจารย์ตักมอครับนะ ผ่านมาเจอจัดให้สัก10 นาที ให้พี่น้องได้ชมกันครับจัดนิ่มๆ โอ้แกรูปนี่ ฝีมือดูจะสวยไหม สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 อาร์ม7ครับนะ โทนี่ ในบรรดารถ tractor นี่ต้องยกให้เขาแล้วครับฟอร์ด หม้อน้ำมีเหลืองๆอยู่ <laughs> ถอดล้างก็แจ่มนะครับนะ เอา32 ปียังเปรี้ยไปน้อง เอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ